สวัสดียามเช้าครับทุกคนวันนี้ชาวาชิตื่นเช้ามาพบกับบรรยากาศสายหมอกในเมืองสามหมอกแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะฮะตอนนี้ผมกำลังจะไปตลาดสายหยุดนะครับซึ่งตอนนี้ผ่านทางเข้าอีกด้านหนึ่งของตลาดสายหยุดทางด้านข้างธนาคารกรุงไทยไปนะฮะตอนนี้ผมจะวนไปทางอีกด้านหนึ่งนะครับ และถือโอกาสพาเพื่อนๆทุกคนนะครับทุกท่านชมบรรยากาศสายหมอกในยามเช้าๆของเมืองแม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกนี้นะฮะทุกคนครับดูสิฮะดูจากไฟข้างถนนและไฟตรงบริเวณด้านหน้าเราจะเห็นสายหมอกนะครับตอนนี้ก็มีหมอกลงมาปกคลุมอยู่สมกับชื่อเมืองสามหมอกจริงๆฮะตอนนี้ผมก็กำลังขับรถผ่านด้านหน้าของตลาดสายหยุดนะฮะบริเวณนี้ตอนเช้าๆก็จะมีพระและเณรออกมาบิณฑบาตนะฮะเพื่อนๆสามารถมาใส่บาตรได้ที่หน้าตลาดด้านนี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งที่ทางด้านธนาคารกรุงไทยนั้นก็มีพระท่านมาเดินบิณฑบาตเช่นเดียวกันนะฮะสวัสดีครับทุกคนชาวชีเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมนะฮะวันนี้ผมกำลังเดินไปที่ตลาดสายหยุดตลาดยามเช้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นี่ในตลาดเช้านะเขามีอะไรขายกันบ้างนะฮะสายหยุดนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับสนามบินเลยนะที่เห็นเป็นเนินขึ้นไปสูงๆนั่นก็คือรันเวย์ของสนามบินแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับยาวไปตลอดแนวไปจนถึงนู่นเลยฮะตอนนี้ก็เดินเข้ามาถึงตลาดกันแล้วนะฮะโซนด้านขวามือผมนี่เลี้ยวเข้ามาโซนแรกเลยนั้นก็จะเป็นพวกผักสดนะฮะมีผักสดมาขายกันเยอะแยะเลยนะครับโอ้อย่างด้านนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมมะเขือเทศก็มีนะฮะนี่ก็มีมะเขือยาวด้วยโซนนี้ที่ผมเลี้ยวเข้ามาเป็นโซนแรกนั้นก็จะเป็นพวกพืชผักสดนะฮะแล้วก็มีร้านขายของชำด้วยร้านหนึ่งส่วนโซนด้านในนี้จะเป็นห้องที่จัดเอาไว้อย่างสะอาดนั่นก็จะเป็นโซนขายพวกเนื้อสดนะครับพวกหมูเนื้อตรงนี้ก็จะมีปลาท่องโกขายด้วยนะฮะน้ำเต้าหู้ก็มีนะครับ อ๋อและนี่ที่เป็นแผ่นๆนี้น่าจะเป็นถั่วเน่านะครับ เป็นอาหารหลักของ พี่น้องชาวไตนะฮะ ถั่วเน่า30 บาทมัดละ
สวัสดีค่ะแม่ แม่เสื้อ มาจำถึงเจ้าไหนเนี่ย
โทษนะครับอันนี้ขนมอะไรครับ
อ๋อ อันนี้ขนมกล้วยนะคะ
ขนมกล้วย
เขาเรียกข้าวต้มกล้วยนะคะ
ข้าวต้มกล้วยเหรอฮะ
ค่ะอันนี้
อันนี้
จะเป็นขนมจอกค่ะ
ครับ
ไส้งาค่ะ
อันนี้คือขนมกล้วยแล้วนี่ อันนี้กับนี้
อันเดียวกันแต่ว่าอันนี้มันจะมีมะพร้าวอันนี้มันจะตัดหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ
คนละอย่างอันเดียว อ๋อ ครับ
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเอานี้กล่อง
แบบเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะมีมะพร้าวจะมีน้ำตาลด้วยนะคะน้ำตาลจะอยู่
อ๋อมีน้ำตาลกินด้วย
ค่ะ อันนี้จะไม่มีน้ำตาลไม่มีมะพร้าวนะคะ
อ๋อ งั้นเอาอย่างมีมะพร้าวกับน้ำตาลกล่องหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ เอา3 กล่อง 25นะคะ
สาม
3 กล่อง 25 หรือว่าเอารวมกันก็ได้หรือว่าเอานี้ก็ได้เอาอย่างเอาอันนี้หนึ่งอันแล้วก็อันนี้หนึ่งอันอันนี้หนึ่งอันก็ได้
สามกล่อง 25 ไม่นะ และกล่องละเท่าไหร่นะครับ
กล่องละ10 บาทถ้าเอา3 กล่อง 25
สามกล่อง 25กินคนเดียวไม่น่าจะไหว
อ๋อค่ะ
<laughs> แล้ว เอากล่องหนึ่งแล้วกันครับ
เอากล่องหนึ่งก่อนเนาะ
เออพี่ครับแล้วตลาดนี้เปิดกี่โมง
ตลาด
นะครับ
อันนี้เหรอคะ
ครับใช่
ประมาณตี 3กว่าๆนี่เขาก็มากันแล้วค่ะ
โอ้เปิดเช้า
ค่ะมาเช้านะคะ
อันนี้ก็คือตลาดสายหยุด
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าพอสายก็หยุด <laughs> แล้วถ้า
ใช่
ช้าสุดนี่กี่โมงครับเก็บของกัน
ช้าสุดเหรอ ก็เห็นตี 1ตี 2เขาก็มากันแล้วค่ะ
โอ้แล้วถ้าตลาดวายกี่โมงนะครับ
แต่เราไม่คือหลายโมงนี่เนาะ ไม่มีนะคะ
อ๋อคือเปิดไปทั้งวันเลย
ค่ะ
ไม่ได้ว่าสายแล้วหยุดเหมือนชื่อแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขายกลางวันเลย
ครับ
ค่ะแต่ว่าตอนกลางวันไม่ค่อยมีคนแต่มีช่วง
อ๋อครับ โซนนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นหมูยอไส้กรอกแหนมนี้นะฮะ และนี่ก็มีกล้วยมะละกอกล้วยส้มเออ ตรงนี้ก็จะมีร้านป้าจินกาแฟโบราณด้วยนะฮะมีลูกค้าเข้ามานั่งกินกาแฟปาท่องโก๋กันเพียบเลยฮะ อ๋อตรงนี้ก็มีขนมครกร้อนๆฮะวาฟเฟิลก็มี โอ้นี่เห็ดนะฮะ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย ก็คือ อันนี้ก็คือน้ำอ้อยเหรอครับ
ค่ะ
อืม ภาษาคำว่าเปโยนี่เป็นคำภาษา
เป็นภาษาไทยใหญ่ค่ะ
ไทยใหญ่เหรอฮะอ๋อ
เป็นภาษาคนเมื่อก่อน
อ๋อ
ก่อนว่าไปอยู่
อันนี้นี่เป็น เอาไว้ไปทำกับข้าวหรือว่า
ทานเล่นก็ได้ค่ะทำกับข้าวก็ได้ค่ะน้ำปลาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานเล่นอ๋อ
ทำน้ำจิ้มสามรสน้ำพริกถั่วน้ำจิ้มถั่วนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อนอกจากนี้
ทานเล่นๆก็ได้เหมือนขนมไอ้อะไรนะ เหมือนอะไรขนม น้ำตาลถั่วนะคะ
อ๋อถั่วตัด
ถั่วตัดเออแม่นแม่นถั่วตัด
อ๋อในนี้มันมีถั่วด้วย
มีถั่วด้วยมีกะทิด้วย
อ๋อ
ถั่วมีมะพร้าว
มีถั่วมีมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ขายยังไงอะครับ
ห่อละ30 บาท
ห่อละ30 บาทอ๋อ
ทานเล่นก็ได้ทานกับชากาแฟอย่างเงี้ยค่ะข้าวปลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เวลาใส่กับข้าวปลุกนี่ก็คือเอาไปตำใส่
ก็ทานกับข้าวปลุกด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะข้าวคลุกงาค่ะ
อ๋อ ครับเดี๋ยวขอลองสักถุงหนึ่ง
จ้า ใส่ถุงหิ้ว
<laughs> เดี๋ยวใส่ถุงนี้ก็ได้ครับรวมกันไป ครับ ครับ อากาศมีมะพร้าวด้วยเหรอครับ
ค่ะมีกากมะพร้าวมะพร้าวขูดอะค่ะมีมะพร้าวขูดมีกะทิแล้วก็มีถั่วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มันก็จะหอมๆกลิ่นน้ำอ้อยอะค่ะเหมือนเรากินน้ำอ้อยสดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ อ่า อ่าข้าว
ตรงนี้ก็มีพวงมาลัยและดอกไม้ด้วยนะฮะ อันนี้อาหารไตใหญ่หรือเปล่าครับ
ไม่มันจะมี อันนี้กับอันนี้
อ๋อ
นอกนั้นไม่ใช่
อันนี้อะไรครับหมู
อันนี้จิ้นลุงค่ะ
จิ้นลุง
เป็นหมู ไม่มีอันนี้มีสองอย่างนี้ที่กัน ไทยใหญ่
อันนี้อะไรครับใช่สนาบหรือเปล่า
อันนี้หมูตำ
เอาหมูตำ
เนื้อหมู
งั้นเดี๋ยวขอซื้อจิ้นลุงนี่ขายยังไงอะครับ
นี่ลุงลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาทเอาสี่ลูกครับ
ไม่เอาน้ำมันเนาะโอ้ไม่เอาน้ำมันเนาะ
ติดนิดนึงก็ดีครับ <laughs> เอาไปคลุกข้าวอร่อย
ข้าว
ข้างล่างข้างล่างมีข้างล่าง
มีค่ะมีค่ะยังได้ออกให้เดี๋ยว รอไหม
ตลาดนี้ถ้าจะเปิดเช้านะฮะชื่อสายหยุด
เดี๋ยวนี้เช้า ไม่เหมือนเมื่อก่อนละมันไม่เป็นสายหยุดนะ
<laughs>
เมื่อก่อนนี้สายหยุดเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้สายก็ถ้าจะไม่หยุดแล้วฮะ
ถ้าไม่หยุดต่อมีทุกวันแต่ว่ากับข้าวก็ไม่มีของขายอย่างเงี้ยทุกวัน
อ๋อ แม่ก็ขายตรงนี้ประจำใช่ไหมครับ
ขายประจำ
อ๋อมีอาหารทั้งไทยใหญ่แล้วก็อาหาร
ค่ะ
ทั่วๆไปด้วยครับขอบคุณครับ
แม่เพิ่มกรอบ สาม
โอ้ตรงนี้ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวยูนนานเหรอครับ
ก็เดี๋ยวอยู่นานจ้ะ
อ๋อ
ไม่กินเหรอจ๊ะ นี่เนี่ยค่ะแบบเนี้ยค่ะก็เดี๋ยวอยู่นาน
มัน อ๋อ นี่คือก๋วยเตี๋ยวยูนนานนะฮะก็คือไอ้เส้นเหลืองๆขาวๆที่เห็นอยู่นี่นั่นเอง
เส้นอันนี้ข้าวซอยค่ะข้าวซอยยำข้าวซอยน้ำเงี้ยวค่ะ
ข้าวซอยอ่ะ อ๋อ
ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
แล้วอันนี้นี่
สามกล่องแล้วเนาะ
เป็นกินคู่กับก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขายแยกนะครับ ตรง
ขายแยกได้หมดเลยค่ะจะกินคู่กับกันก็ได้ค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเอา ก๋วยเตี๋ยวยูนนาน
ถ้วยหนึ่งเหรอคะ
ถ้วยหนึ่งครับ อันนี้อะไรนะฮะ
อันนี้คือข้าวแรมฟืน
ข้าวแรมฟืนนะครับ
ข้าวแรมฟืนนี่คือจะเป็นของทานเล่นของชาวไทยใหญ่ไทยลื้อไทยเขินพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ
ถ้าเราไปทางรัชฉานทางเชียงตุง ทาง แม่ฮ่องสอนเราจะเจอ ข้าวแรมฟืนเนาะก็คือเป็นของทานเล่นมันจะเป็นเขาเรียกว่าข่างปอง
ครับ ขังปอง
หรือเทมปุระไทยใหญ่ก็คือเป็นทำจาก มะละกอ
อ๋อนี่คือขังปอง
ใช่ครับ แต่อันนี้เป็นเต้าหู้
ครับ
ทอด
อ๋อใช่ที่เขาเรียกอะไรนะถั่วฟูซิ่งหรือเปล่าครับอันนี้
ประมาณ ถั่วพูซิ่งเนาะ
ค่ะขอบคุณที่ค่ะ
ถั่วพูซิ่งนะครับ
อืม
เป็นถั่วพูซิ่ง
ครับถ้าใครมาแม่ฮ่องสอนมาพักที่สามหมอกเกสต์เฮาส์ของพี่เขาได้นะฮะ
ได้เลยครับผม
บริการดีเยี่ยมมีแนะนำข้อมูลนะฮะ
เดี๋ยวยินดีให้บริการเดี๋ยวพาเที่ยวด้วย
เออ <laughs> ฝากหน่อยครับว่ามียังไงบ้าง
ครับ ก็สามหมอกเกสต์เฮาส์อยู่ตรง ถนนชำนาญสถิตอยู่ไม่ห่างจากถนนคนเดินเนาะประมาณสัก
ดังๆหน่อย
ครับ
50 เมตร
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินไหน FC ไม่ได้ยิน
นะ 50 เมตรนะฮะ 50 เมตรจากถนนคนเดิน
<laughs> ครับ
ประมาณนี้
เช่าน่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีให้บริการขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ทำคลิปด้วยฮะหรือไงฮะ
ทำคลิปด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ว่า
เออ
อ๋อ
ไม่เสียงดังๆเดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยว
อ๋อนี่ก็คือเอาน้ำซุปเอาอันนี้ใส่
เอาน้ำ ลวกก่อนไงพรุ่งนี้ตั้งผักฟองอยู่น้ำยังไม่ลวก <laughs> เลยเอาน้ำกระติกใส่อะค่ะ
อ๋อลวก อ๋อ ครับ ครับเพื่อลวกให้มันเส้นมันร้อนก่อน
ค่ะ พอเส้นมันแข็งอะค่ะอันนี้เดี๋ยวชามแข็งหน่อย
แล้วปกติ
แต่มันจะอยู่ได้นานอย่างเงี้ย
อืม ครับอันนี้
หลายวันได้
และอันนี้อะไรอะครับเนี่ย
เนี่ยแหละเนี่ย
อ๋อนี่ก็คือข้าวฟืน
ราค่ะกับเนี่ยค่ะข้าวฟืนเนี่ยค่ะ
ก่อนจะทอดเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
SCU ดำค่ะ
อืม
ในพริกไทยค่ะ
ใส่พริกไทยด้วย
ถั่วงาป่วนค่ะ
โอ้โห
กระเทียมเจียวค่ะ
ว้าวดูน่าอร่อยเลยนะฮะ
แค่นี้เองค่ะต้นหอมผักชีโรยหน้าค่ะ
เดี๋ยวให้เขาโซมหน่อยไหมเนี่ย
เฮ็ดค่ะหมดแล้วค่ะ ค่ะเฮ็ดนะคะกำจอนเย็นเฮ็ดค่ะงานเมืองไทยค่ะ งานเมืองไทยถึงเฮ็ดค่ะอ๋อ ขามมะขามกระเทียมพริก
อืม
เกลือชูรสก็ปั่นด้วยกันค่ะ
ครับ
อร่อยนะ
คือจิ้มกับไอ้ตัวนี้ก็ได
จิ้มกับตัวเนี้ย้ค่ะตัวนี้ก็ได้เอาปนกันก็ได้20
ครับ
บาทเนาะ
ครับปนกันก็ได้ครับ20
ค่ะอร่อยเหมือนกันค่ะ
เอาไอ้เทมปุระไทยใหญ่ <laughs> นิดหนึ่งก็ได้ครับ
น้ำจิ้มแยกไปนะคะ
ครับ
ถ้าชอบก็กินเยอะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกินนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใส่ด้วยกันเดี๋ยวมันแฉะค่ะ
เดี๋ยวถ้าใส่ไปเลยมันจะแฉะ
นี่ก็ใส่งาป่นด้วยค่ะ
โอ้ใส่งาด้วย
ต้นหอมผักชีด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ เป็นอาหารไทยใหญ่ค่ะ
ครับถ้าใครมา
ถ้าสนใจแวะมาเลยค่ะ
ครับ ถ้าใครมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนมาแวะหาพี่ได้นะครับอยู่ด้านหน้าตลาดสายหยุดนะฮะ
FC ทางไลน์ มาแวะหาพี่ได้ค่ะอยู่หน้าตลาดสดนะคะ
ชื่อร้านพี่อะไรนะครับ
ร้านพี่หมองค่ะ
ครับมา
พี่หมองใจดีนะคะ
พี่หมงใจดีครับแนะนำอย่างดีเลยฮะทุกคน
ค่ะ
ใครมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนอย่าลืมนะครับมาแวะร้านพี่เขาด้วยนะครับ
อย่าลืมกันนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับทุกคนครับตอนนี้ก็ซื้อ กับข้าวเช้าอาหารเช้าที่ ตลาดสายหยุดเรียบร้อยนะฮะอันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวยูนานของพี่เขานะครับใจดีมากๆเลยนะฮะอธิบายเกี่ยวกับอาหารยูนานแล้วก็อาหารไทยใหญ่ ในรูปแบบต่างๆเดี๋ยวเราจะมาชิมเจ้าก๋วยเตี๋ยวยูนานอันนี้กันนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ พวงมาลัยบังเลยต้องยกไว้อย่างนี้นิดนึง ชิมน้ำซุปก่อนนะครับก่อนจะชิมน้ำซุปต้องดมกลิ่นดูก่อนฮะ หอมกลิ่นน้ำซุป แล้วก็หอมกลิ่นผัก ที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับเห็นว่ามีผักหลายอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยวชิมน้ำซุปดูฮะ น้ำซุปมีความนัวนวลเนียน มีความหอมของ กระเทียมเจียวที่ใส่ไปนะครับ แล้วก็มีรสชาติเผ็ดของพริกน้ำมันที่ ใส่ปรุงเข้าไปด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวลองมาดูตัวเส้นนะฮะ ตอนแรก ผมเห็นเป็นเส้นขาวๆกลมๆเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ย นึกว่ามันจะเหมือนกับไอ้ข้าวซอยไม่ใช่เหมือนกับขนมจีนจริงๆแล้วไม่เหมือนขนมจีนเลยนะฮะ จะมีความเหนียวกว่านะฮะหนึบกว่าเส้นขนมจีนของเรานะฮะ รสสัมผัสนั้นเหนียว แน่น กว่านะครับหนึบกว่าเส้นขนมจีน ประมาณ 2-3 เท่าเลยนะฮะ หนึบกว่าเส้นบะหมี่เหลืองนะฮะ อร่อยครับ โอ้โหเป็นรสชาติรสสัมผัสที่เพิ่งเคยเจอ ที่แม่ฮ่องสอนเป็นที่แรกนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวยูนนาน ที่นี่ก็จะมีทั้งคนไทยใหญ่คนไตนะครับแล้วก็คนจีนยูนนานอย่างที่บ้านรักไทยนะฮะถ้าใครได้เห็นคลิปนี้น่าจะได้เห็นคลิปขึ้นไปเที่ยวบ้านรักไทยแล้วนะครับที่นั่นก็จะเหมือนเมืองจีนเลยเดี๋ยวนี้ ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยขึ้นไปบ้านรักไทยเมื่อเกือบ26 ไม่ใช่เกือบว่ากว่า 26 ปีที่แล้วตอน เด็กๆนะครับ ไปกับคุณน้านะ ผมทำงานอยู่เกษตรนะฮะขึ้นไปบนนั้น โอ้เป็นอะไรที่แบบ adventure มากๆนะครับทุกคนตอนนั้นถนนลาดยางอย่างที่เห็นเนี่ย มีขึ้นไปถึงแค่พระตำหนักปางตองนะครับ เลยจากตรงนั้นไปถึงบ้านรักไทยแล้วเป็นทางดินนะฮะ ซ้ายผาขวาเหวเลยครับ ตอนนั้นยังไม่มี barrier กั้นแบบทุกวันนี้นะฮะ โชคดีว่านะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่เกษตรขึ้นไปบ่อยนะครับ ไปช่วยส่งเสริมการทำเกษตรของพี่น้องชาวจีนยูนานบนนั้นแหละก็ มีประสบการณ์ในการขับรถนะฮะ ก็เป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ขึ้นไปก็อย่างสวยนะครับ อากาศเย็นทั้งวันครับ เรามากินอันนี้กันต่อนะฮะ เยี่ยมครับ ใครมาต้องลองนะฮะ เดี๋ยวผมปิดคลิปกินก่อนนะครับ เพราะว่า กินนานๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อฮะ แล้วจะอิจฉาเนาะไม่ได้มากินด้วยกัน ลาหน้าลาตากันนี่ <laughs> อร่อยครับ เยี่ยม ยกนิ้วโป้งเยี่ยม
ทุกคนครับ หลังจากเราได้เติมพลังกันจากอาหารเช้าที่ตลาดสายหยุดกันแล้วนะครับ คลิปต่อไปนี้ก็คือคลิปที่ทุกคนรอคอยแม้แต่ตัวผมเองก็รอคอยนะครับ จะเป็นครั้ง แรกที่ผมเดินทางคนเดียวแต่ไม่ต้องเหงาอยู่คนเดียวแล้วนะฮะ จะมีน้องๆแขกรับเชิญมา พาทุกคนเที่ยวแม่ฮ่องสอนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ
แถมยังเอาโน้ตบุ๊กไปลืมทิ้งไว้ที่กรุงเทพอีก